สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่บ้านน้องอ้อเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะจะให้ดูนะคะ ต้นนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ ต้นแค่นี้ราคาไม่ได้เบาเลยนะคะ ตอนที่น้องอ้อซื้อมา น้องอ้อซื้อมาในราคาไหนนะคะ
ข้อละ3,000นะคะ
ข้อละข้อหนึ่งก็ประมาณ
ข้อใช่นิดเดียว
ข้อนิ้ว เท่านิ้วมือเราไหม
ไม่ถึงข้อ
ไม่ถึงข้อสักประมาณเซนหนึ่ง
ใช่ครึ่งหนึ่งอะค่ะใช่ใช่ประมาณนั้นนะคะตอนนั้นมันยังแพงอยู่เป็นไม้กระแสตอนนั้นอะ
เซนหนึ่งได้ไหมคะ นี่นะคะเรา อ๋อ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็เอามาเพาะนะคะ เนี่ยค่ะ เป็น ได้มาเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาว แต่ตรงนี้ด้วยความที่เขาเป็นสีขาวเยอะเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูนะคะ ก็จะเห็นเป็นประกายดาวนะคะ เพราะจริงๆต้นหนึ่งเขาหลายแสนมากเลยเนาะ ตอนนั้นที่เขาขายกัน
ใช่ค่ะ
เป็นหลักแสนเลยนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยค่ะ 3,000 ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ บ้านน้องอ้อก็จะมีแต่ต้นไม้กระแสทั้งนั้นนะคะ ซึ่งน้องเขาก็จะรักต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ ที่เป็นสีขาวแล้วก็หุบเข้าไปเนี่ยเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เป็นเพราะว่า แดดค่ะ แดดแรงก็ความเป็นสีขาวของประกายดาวนะคะ เนี่ยเพื่อนๆจะให้ดูนะ ถึงเขาจะเป็นต้นเล็กๆนะ เขาก็มีความเป็นประกายดาวเห็นไหมคะ นี่ถ้าเขาโตแล้วเขาจะมีความเป็น ประกายดาวเยอะมากนะคะ เยอะมากๆเลย นี่นะคะ ตอนนี้ก็ยังจับไม่ลงกันเหมือนกันนะคะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ซึ่ง เราก็ไม่ได้รู้ว่าไม่กล้านะคะว่า ต้นเขาเล็กแล้วเขาก็แบบมีน้อย ปกติเสน่ห์จันทร์เขาจะมีกลิ่นหอมทุกต้นนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมไหม แต่มีนา Channel ว่าน่าจะมีกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่าเสน่ห์จันทร์เนี่ยเขาจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาทุกต้นนะคะ อย่างเสน่ห์จันทร์ขาวเมื่อกี้นี้ก็แอบหยิกใบดูนิดนึงนะคะ เขาก็หอมหอมมากค่ะ หอมมากกว่าเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ แล้วก็เสน่ห์จันทร์เขียวที่เรามีนะคะ ค่ะ วันนี้มีนา Channel ก็ลากันไปก่อนนะคะ กับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ